นี่ก็มา พาพี่น้องมาเบิ่ง บักน้อยๆทาสีแล้วครับ ทาสีแท่นถังน้ำนะครับ เกษตรแมนครับ เกษตรแมน แท่นถังน้ำ เศษเหล็กครับ เศษเหล็ก <laughs> ทาสีอิหยังนี่ สีอิหยังฮู้บ่
สีขาว
<laughs> สีขาวจังได๋สีเทาเลยนี่ โอ้ย เป็นนักเรียนภาษาอิหยังว่าบ่ฮู้จักสี โอ้ย ฟ้าวทา ฟ้าวทา มันสิแล้วไวๆ
สีขาวมันจะเหมือนสีเทา
ฟ้าวทาเร็วๆน่ะมันย่อยทิ่มเบิดแล้วนั่น โอ้ใส่แรงงานเล็กน้อย ขยัน โอ้ยฟงที่หัวเจ้าของเรา ดีดแห้งหลาย ฟ้าวทาฟ้าวทา โอ้ย ทาดีๆมันดีดใส่หน้าเจ้าของมัน
นี่บ่ทา
นี่ก็ทาจั่งซี้นี่เบิ่ง นี่ ทั้งขวางทั้งขวางทาก็คอยทาไปทาไปเรื่อยๆทาไปเรื่อยๆอีคิวสั่ง
ตรงนี้บ่ทาบ่ ตัวนี้ทาบ่ ตัวนี้บ่ต้องทาเลย
ทาไปเรื่อยๆ
โอ้เดี๋ยวพักก่อน พักก่อน1 นาที
พักเฮ็ดหยัง
บอกให้แน่1 นาที
แท่นถังน้ำ
พัก1 นาทีก่อน
เครื่องสูบน้ำน้อย เอามาสูบน้ำสางนะพี่น้อง สูบน้ำสางขึ้นแท่น ไหลโจกโจกได้แล้วน้ำ ไหลโจกโจกได้แล้วครับ เบิ่งความสูง ความสูงกับความต่ำ ความต่ำโอ้ยน้ำสางหลายแห้งพี่น้องเลย ฝนตกแห้งเลยน้ำ ตัว จักปอก เก้าปอก เหลืออยู่3ปอก น้ำหลายแห้ง ปลูกหญ้า หญ้าม่วนปลูกไว้ งวดที่แล้ว ปลูกบัก พริกบักเขือ บักฮุง พริกบักเขือบักฮุงเบิ่งบักพริกเด้อพี่น้องเอ้ยดกไปตะนายพูน ถ้าบ่เด็ดไปนำ บักพริกขี้หนู คนอีสาน ดอกดาวเรือง บักขี้คืน ขี้คืนคา ปลูกอ้อยก็บ่เกิด ดินบ่งาม พี่บักเขือ พาพี่น้องมาเบิ่งบักเขือครับ โอ้ ปลูกได้กินเกือบ 10 งวดแล้วครับ บักเขือ แปลงบักเขือเกษตรแมน เบิ่งบักกระทกโลก บักกระทกโลกกำลังขึ้น ออกดอก บักเขือออกดอก เขืองามครับ บักเขือ งามแฮงบักเขือ เจริญแฮงครับ ทางเข้า เอ้ย เบิ่งติล่ะพุ้น หินคลุกมาอย่างดีเลย ทางเข้ามานาเลยครับ ทางเข้ามานา พาไปเบิ่งเถียงน้อยครับ บ้านน้อย โอ้ ต้นมะม่วง ทางเข้าหาบ้าน ตะไคร้ ไคร้ก็จักสิเกิดบ่เกิด โอ้ เบิ่งเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่ครับ รองบอยู่ครับ ใส่งบหลายหลาย
ทาสีเสร็จแล้ว
เฮ็ดก็มาเฮ็ดถืกช่วงเหล็กแพง
มาแล้วหมูจ๋า เฮ้ย เดี๋ยวสัตว์ไปเหยียบไก่อะ
หาเงินแอ้มโซล่า ฝาโซล่า เบิ่งหม่องนั่ง เบิ่งหม่องนั่งครับพี่น้อง หม่องนั่ง
พ่อแม่ ขี้ไก่
เบิ่งเด็กน้อยมันมาเล่น โอ้ เบิ่งมันมาเล่นครับ มาเล่นอีหยังกันนี่ ฮะ
เล่นโต๊ะต่อ
เขาเอิ้นว่าอีหยัง
โต๊ะต่อเสือ โต๊ะต่อเสือ
บ่แม่น ต่อสีนั่น หงายขึ้นเบิ่ง
โต๊ะต่อเสือ
แม่นบ่ แม่นหงายสีบ่
แม่น
เล่นการพนันแม่นบ่นี่
แม่น
ห่วย จับเด้นี่ ตำรวจจับเด้ ห้ามเล่นการพนัน
เอาจะแจก เอาแจก เกิ้ว เกิ้วแจกก่อนเลย
โอ้ ลมเย็นดีแฮงครับ มันมีแนวนั่งพร้อม เอ้ย มานั่ง นั่งสบาย เย็นช่อยๆ เลยลม ลมพัด ลมพัด ลมเพ ลมเพ ลมพัด ขยี้ใบ วัยรุ่นดูไบ เอา วัยรุ่นดูไบ คือมาเบิ่งไกลแท้ใบ เบิ่งใบหยัง
ใบสะแมน
<laughs> ผีบ้า